ระดับ Survival แล้วก็ Hard พอ ลุย เราแบบ speedrun เลย วันนี้อยากได้อุปกรณ์ enchant นู่นนี่นั่นครบเซตเลยอะที่เรารู้คือ mod นี้มี waystone ให้เรา เพราะฉะนั้นต้องออกสำรวจเพื่อสะสม waystone ที่หายไป แต่ละหมู่บ้าน เดี๋ยวเราจะทำฟาร์ม NPC ทำฟาร์มนู่นนี่นั่นด้วย เพราะว่าเหมือนจะต้องจับไดโนเสาร์ใช่ปะเราต้องใช้เนื้อ อู้ มาตบเราไหมอะว่าจะไอ้โย ไม่ตีแล้ววะเราจะขุดหินก่อนแล้วกันนะเพื่อทำอุปกรณ์หิน แล้วก็ขุดเหล็กขุดนู่นขุดนี่ลงถ้ำหาอุปกรณ์ enchant ในวันแรกทำดาบ ไอ้ขวานก็พอ เปลืองช่องต้นเกมยังไม่มีกระเป๋าพูดถึงกระเป๋า มี mod ที่เราใฝ่ฝันหรือเปล่า backpack เพื่อนรักมีว่ะโอ้โหไปทุก mod จริงๆ backpack นั่นนี้ ที่เล็กใช้เนื้อเยอะมากผมบอกเลยเหรอ รับทราบ งั้นเราต้องทำฟาร์มปศุสัตว์แล้วล่ะฆ่ากงฆ่าแกะ ฆ่าวัว โอเค รับทราบรู้เรื่องแล้วทำฟาร์มข้าวทำฟาร์มพืชผักกับเนื้อเป็นหลักก่อนต้นเกมชึบชึบชึบ ชึบนี่เรียบร้อย3 ขวดกินได้ปะคำถามเลย เจ๋งโอ้โหมันต้องอย่างนี้สิ โอ้โหต้องพกขวดน้ำแล้วว่ะเนี่ย พกแบบ basic ไปก่อนเลยโอ้ความสงบสุข นี่แหละ ความสงบสุขของ Minecraft ที่ไม่ได้เจอมันนาน แต่เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ที่เล่นผ่านมาเนี่ยตลอดที่ผ่านมาคือแบบ พระเจ้าเฮ้ยข้างหน้านั้นคือเมืองใช่ไหมเรียบร้อยแล้วได้ waystone แล้วเราจะทำฟาร์ม villager แน่นอนเลยถ้าไม่ทำแล้วก็ พืชผักน่าจะไม่พอสำหรับให้อาหารพวกไดโนเสาร์ เราต้องเลี้ยงไดโนเสาร์ด้วยไม่ใช่แค่เลี้ยงตัวเองอย่างเดียว เพราะฉะนั้นพืชผักจะเป็นมากอันนี้คือไรของแถมใช่ปะหรือว่า dungeon โอ้โห dungeon อีกแล้ว โอเคเราได้ลุยแล้วว่ะไม่ต้องห่วงเลยข้างใต้นี้มีแร่อะไรต่างๆมากมายของเอชง enchant เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลุยเลย เดี๋ยวขอสำรวจหมู่บ้านก่อนตรงนี้ค่อยมาว่ากัน loot ของ เอาให้มันให้หมดอย่าให้เหลือ อันนี้ของสำคัญ เดี๋ยวให้ ABC เรียนเดี๋ยวเราจะหาสิ่งที่เรียกว่า mending เรายก ABC ได้ไหมคำถาม นั่นแหละ มีป่าวว่า mod ยก ABC ฉันสัมผัสได้ว่าต้องมี mod pack ระดับนี้แล้วอาชึบว่าแล้วเชียร์เรียบร้อยโดน เลยทีนี้ บอกเลยว่าแกต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่พร้อมกับสิ่งนี้ไม่ แกจะต้องเอาออกไปมานี่ แล้วก็เข้านี่ไป แล้วก็บล็อกทาง <gasps> ได้ ในเมื่อแกทำอย่างนี้ เอ้ยเดินเข้ามาเองเลยใช่ปะไม่เดินว่ะ โดนจับเรียนหนังสือ มานี่ ทำตัวเป็นเด็กดีหน่อย เรียนหนังสือซะ โทษที ไอ้มันหนีไปแล้วแกจะหนีไปไหนมาเรียนหนังสือเดี๋ยวนี้ มันหนีของแท้เลยหยุดหยุด please มันจะเนี่ย นั่นหมีนะเพื่อนโอ้ my god หมีมันกัดเราจำได้ไปตัวอื่นก็ได้ ตัวนั้นหลุดรอดไปได้วะในวิลเลเจอร์นี่ไงโดนซะ ไม่รอด เรียบร้อยเสร็จเราน่าประมาณชาติหนึ่งเนี่ยพอจะได้ mending นั้นก็ยาวๆไปแล้วกันนะ ขอ mending ก็พอโอ้มันเรียนง่ายดีฮะตัวเนี้ยเจ๋งอะวางแล้วเรียนวางแล้วเรียนเลยคงไม่ขุดหา mending 100 วันหรอกใช่ไหม มันจะมีใช่โอ้ทอนเพิ่งได้ทอนเหมือนกันโอเคแสดงว่ามีโอกาสที่จะเป็น mending แต่โอกาสอาจจะน้อยมากๆ Infinity Vision Infernal Vision ดีกว่าจบสักทีหนึ่ง ได้ mending แล้ว เท่านี้ดีกว่า ไปละโชคดีหาทางออกที่มันแบบที่มันตามเรามาไม่ได้อะไอตัวนี้ขังไว้ในนี้แหละไม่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 โทษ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  โอ้โทษโทษโทษโอ้โหแพงเป็นเวอร์แพงแบบแพงว่าเล่นเลยทีนี้ นายดื้ออ่ะ <laughs> ไปละเฮ้ยไม่ไม่โอ้โหหนักกว่าเดิมอีกรอบนี้มันวิ่งไม่ไม่ไม่ตัว mending เรา ทำไมมันดื้ออย่างนี้ มันหนีไปแล้วไปเข้าบ้าน ทำไมมันดื้ออย่างนี้เป็นไอ้ดื้ออย่างนี้ จบเท่านี้แหละขังลืมแล้วง่ายดีอยู่ข้างในนี้ไปเลย จะมีถ้ำที่ยังไม่สำรวจอีกเดี๋ยวสำรวจหมู่บ้านให้หมดก่อนยังไม่ได้สำรวจเลยนั่งทำแต่ mending เนี่ยโอ้ นี่มัน dungeon ข้างบนนี่หว่าใช่ที่เชื่อมกับที่เราว่าจะเคลียร์มันเชื่อมมาข้างล่างนี่เลยดีมากจะได้ไม่ต้องไปไกลอยู่แถวนี้นี่แหละ เดี๋ยวเราลุยกันยาวๆ dungeon เนี่ยมีของ enchant แน่นอน ชึบ จับไม่โดนหรือว่าอะไร จับได้ว่ะเรียบร้อยแล้ว <laughs> ในมือไม่มีแต่จับได้ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าจึ๊บ เหมือนเป็นการทรมานสัตว์ยังไงก็ไม่รู้ว่ะ นั่นก็ตีฆ่ามันก็แล้วกันอุช อุช เรียบร้อย เจ๋งทำอะไรได้อันนี้น่ะ โอเค เราคงได้เป็นพ่อครัวในสักวันหนึ่งแต่ที่เรารู้เห็นของดีแล้วเมื่อกี้เนี่ย นู่นไง เรียบร้อย วันแรกอุปกรณ์ enchant ครบเซตพร้อม mending แล้วก็หาขุด diamond แน่นอนไม่ต้องห่วงวันนี้เราจะทำของพวกนั้นเร็วๆนี้ ขอปักไฟแบบไวๆโอ้โห ที่นี่ยังมี dungeon แบบนี้อีกเหรอเนี่ย นี่มันโอ้ บอกตรงว่ายากนะถ้ามันมีพวกตัวนั้นอะแต่ไม่รู้ว่ามีไหม ตัวตืดเปิดกล่องแล้วเจออะ speedrun อึชปักไฟไม่ให้มันเกิด เรียบร้อยแล้วฟาร์ม skeleton ของมัก skeleton แบบเยอะขนาดนี้ ว้าว เตียงรอ save เลยฮะ อู้ท็อตเยี่ยม อู้นี่บอกแล้วว่าที่นี่มันดีมากๆเราต้องการหนังแล้วว่ะจะว่าไปแล้วยังไม่ได้แบบ ไปหาหนังเลยฮะ ยายแมงมุมก็ต้องการแต่ที่นี่เหมือนจะมียายแมงมุมให้ป่ะขอแค่เจอกรง spawn มันอะเราต้องการกระเป๋าสัก3กระเป๋าเดินทางยาวๆยิงมา ไม่ยิงด้วย โดนทีเนี้ย ยิงมา โดน สบายทีเนี้ย เรียบร้อย อาชาโดน โดนชิดมุมอัดมุมเรียบร้อยโอ้ยโอ้โห คุ้มสุดๆแค่ enchant ฟรีก็คุ้มแล้ว โอเคดีมาก โอ้ ก็เผื่อแลก mending ได้เลยมั้งเนี่ยถ้ารู้ที่เนี่ยหมดอะ แน่ๆเลยไปเข้ามาไปเข้ามาอืออือ อืออืออ้าวอืออือยิงมาอืออืออ้าวไม่ตัดไม่โดนได้ไงโอเคเคลียร์ โอ้โห เอ้ยเดี๋ยวเรียบร้อยเจอ creeper ว่ะทุกคนเจอ creeper นั่นก็หมายความว่า gunpowder เราแบบ อู้ฟู่ เรียบร้อยละ แต่เรานึกอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับ gunpowder นี่แหละที่ว่ามันเป็นของที่น่าจะใช้ได้แบบดีมากๆอะนะ mod เนี่ยแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันแต่ gunpowder นี่น่าจะของดีแน่ๆเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ gunpowder ของดีแน่ๆ มี creeper skeleton แล้วก็ มี creeper มี skeleton มีซอมบี้แล้วก็มีตัวอะไรก็ไม่รู้โอ้ ไม่รู้แหละค่อยสู้กันแป๊บนึงนะขออ้อมก่อน จุ๊บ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 โอเคมาไปไหนล่ะโย่ เรียบร้อยโดน ฟรีฟรี ฟรีฟรี เอ้ยอยู่ดีก็สู้บอสเฉยเลยมันตัวอะไรอ่ะตายซะเรียบร้อย อันนี้ครับชุดเกราะมันสินะจำได้อยู่ gunpowder ทำอะไรได้นะทำไมเราถึงกรีดการ์ดขอเช็คไปหนึ่ง ทำไมเรากรีดการ์ดว่า gunpowder ทำได้วะ เออว่ะ gunpowder มันก็แทบทำอะไรไม่ได้นี่หว่าใน mod เนี่ยต้องใส่เล่น mod ปืนมากเกินไป เห็น gunpowder เป็นพระเจ้าไปแล้วทำหินย้อยปั๊มลาวาได้ทุกอย่างมีหมดเลย dungeon นี้ เราทำฟาร์ม infinity ได้ทั้งหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวก็ทำแล้วกันเนาะตรงนี้ก็หินย้อยทำลาวาได้ทุกอย่างมีหมดครบแล้วต้นเกมโอเคเป้าหมายแรกของเราตอนนี้เราเอากระเป๋าให้ได้ก่อนดีกว่าถอดสมอง ฆ่าแมงมุมเอากระเป๋าง่ายสุดแล้วมีอีกเหรอ สวัสดีครับ มีอีกชั้นหนึ่งว่ะ เป็นชั้นลับอีกแล้วแล้วก็มี อีกแล้วด้วยค่อยมาเคลียร์ ขอกระเป๋าก่อน จะได้รูทของยาวๆทีเนี้ย เกิดซ้าแมงมุมคุงเกิดแล้วว่ะ เรียบร้อยถามกระเป๋าใช้เกียร์4 1 4 2 8 4 2โอ้ก็ได้นี่หว่า โอเค หนังอันนี้ครบแล้วหนังใยแมงมุมครบแล้ว เดี๋ยวเราไปฆ่าวัวแล้วทำกระเป๋าแล้วค่อยมาลงอีกทีนึงดีกว่าตรงนี้ช่างมันก่อนเราจะอยู่ดินแดนไหนของเราแล้วนี่ ดินแดนนี้วัวเกิดเหรอ ไม่รู้ เลยทั้งนั้นนะตอนเนี้ย ได้แต่ไปเรื่อยๆของเรา เริ่มออกเดินทางแล้วเนี่ยของแท้แหละ เดี๋ยวค่อยว้ากลับบ้านเราแล้วกันนะโอ้ อย่าบอกนะว่านั่นคือสิ่งที่เรา กำลังตามหามาสักพักหนึ่งแล้วก็เจอแล้ว แน่ๆเลยต้องลงใต้ถ้ำอีกแล้วว่ะโอ้โหแล้วมันเกิดใต้น้ำครับประตู confirm เฮ้ยอเล็กเคฟนี่ไงบอแสจริงด้วย โอ้ยตรงนี้มีที่หายใจเยี่ยมโอ้ยถึงเวลาแล้วโอ้ my god ไม่เคยไขปริศนาเองมาก่อนไอ้อักษรนี้คือ S นั่นก็มีโอกาสที่ตรงนี้เป็นได้ อ่ะตรงนี้เอ้ยตรงนี้นั่นไปแล้วมันไม่ได้เรียงกันด้วยป่ะที่ใจพีนี่อันนี้ดูฮวงจุ้ยได้สุดแล้วจริงนะไม่ได้อวยเลย เนี่ยว่าแล้วเชีย ได้แล้วว่ะ อันเดียวเนี่ยนะ3 อัน ไม่เก้าโอ้ยแต่ว่า stat มันเพิ่มใหม่โอเคได้อยู่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไอเนี้ยฮวงจุ้ยดูใช่สุดแล้วเนี่ย T E M P L E ว่าแล้วเชียร์ฮวงจุ้ยดูใช่สุดแล้ว โอเคจบ สักทีหนึ่ง กล่องคราฟมาทีนี้ก็วน นี่ใช่ไหมแผนที่ตอนนี้เช้าแล้ว เราอยู่กลางน้ำไปก่อน เดี๋ยวเราต้องหาวัวตรงนี้แล้วค่อยกลับบ้าน เนี่ยที่นี่ใหญ่มากโอ๊ะ อย่าไปยุ่งกันตรงนี้ใหญ่มาก แล้วก็ ต้องหาวัว ให้ได้แล้วค่อยกลับบ้านอยากได้วัวสักเยอะๆเลยจะทำกระเป๋าเยอะๆเหมือนกันทำกระเป๋าปุ๊บจะได้ลุย dungeon ได้ลุย dungeon เสร็จเริ่มทำ spawn infinity แล้วก็เริ่มขุด diamond แล้วก็ทำอุปกรณ์ enchant โชเชโชเชโอ้นี่ไง โอ้นั่นอะไรไม่รู้นะนี่คือหนังแหละที่รู้แล้ว ขอบใจมากๆที่พวกแกเกิดมาบนโลกใบนี้จะฆ่าพวกแกให้หมดเลยไม่เหลือแม้แต่อู้มีวัวด้วย เอ้ยเอ้ยชา เอ้ยชาพูด แล้วการหนัง8 อันแล้วมี fortune ป่ะอุ้ยคิดดูมันให้ขวาน fortune เรามา dungeon อ่ะมันรู้ มันเตรียมการให้เราหมดแล้วแต่ไม่ drop เมื่อกี้นะ เราต้องการ8ต้องการ8คือจบ5แล้วว่ะอีก3 อัน3ตัวนี้ drop ที ขี้ไปหาตัวอื่นแล้วอะ6แล้ว7 8อันนี้7 8 7 8จบเลย7 8โอ้โห7อีกอันเดียวอีกอันเดียว แต่ว่าเมื่อกี้เห็น dungeon อะไรแบบ เจอ <gasps> ไม่รู้แหละ ขาหักช่างมันดีกว่าเราจะตายเอ้ยชิวไปละจ้าฉันอยากฆ่าแกเหลือเกินว่ะจะสู้แกได้ไหม ลงมาให้หมดเลยฉันจะแค่จะหาว่าโหน่ากลัวจังเลยอ่ะกินนี่ไหม กินไหม เอ้าหนุ่มงับหน่อย โอ้ไม่เล่นด้วยว่ะ มันไม่เล่นกับเราเราไปก็ได้นะอีตัวหนึ่งมันหายไปไหนล่ะ มานี่มา โอ้มันไม่เห็นเราแล้ว เอ้ยหนุ่ม ตัวนั้นน่ะ มานี่หน่อยเร็ว เอ้ย ชาย สนใจกันหน่อยมาสนใจสัตว์นุ่นแล้ววะโดนกินใช่ปะ ไม่น่ารอดแล้ววะ มันซีแง่แน่เลยโอเคจริงด้วยปะ ต่อไปถึงตาเราแล้วเดี๋ยว มาตาเราโย่เนื้ออร่อยอร่อยอยู่นี่มันไปไหนของมันวะนะ ไอ้พวกนี้นี่ มันทำให้เราผวาแต่แค่วัวแค่วัวหุ้ยนั่นมันอะไรกันนะนั่นคือของดีถ้ามีที่อย่างนั้นนั่นก็หมายความว่า มีเวโตนเรียบร้อย มีเวโตนกับมีหมู่บ้าน เรากลับหมู่บ้านนี้เลยก็ได้ว้าไปนู่น อย่างนี้ดีกว่าโอ้วัววัววัวแต่ดีนะที่เรามีน้ำอยู่ใกล้ๆไม่งั้นเราคงซีแง่แล้วเหมือนกันนะอุชาอุชา ที่นี่อาจจะเป็นหมู่บ้านสำหรับฟาร์มวัวก็ได้นะพวกวัวแกะเพราะว่า biome เนี้ยวัวแกะเกิดไง biome นู้นมันไม่เกิด ขอ set home ตรงนี้ไปหนึ่งโอ้ มีของอะไรไหมนั่นก็แปลกๆ มองจากดาวอังคารก็รู้ ว่านี่มันคือจุดจบของฉัน ไม่เห็นว่ะ แย่แล้ว ถือว่าดีมากเลยนะที่มันไม่เห็นเรานี่คือทางตันของเราเลยเนี่ย เกือบไม่รอดแล้วไง โอเคถือว่าทุกอย่างยัง happy อยู่ biome นี้น่าจะไม่ใช่แค่วัวเกิดที่รู้ๆอะรู้แล้วที่นี่ไม่ใช่มีแค่วัวเกิดอะ มันเห็นแล้วปะวะมันไม่เห็นวะ ฮ่าฮ่ามันไปนู่นแล้ววะ ทางเข้าปุ๊บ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 มีของให้รู้ไหมไม่มีวะไรประโยชน์ไปดีกว่า แต่ว่าตรงนู้นอยากไปอะ เอาไงดีอะ แต่ตรงนู้นมี dungeon ตรงนู้นอะบนภูเขาอะ นั่นไง dungeon เราอ้อมไปก็ได้เนาะ จากความพยายาม ไม่รู้แหละ เราจะต้องไป dungeon นู้นให้ได้อะ อยากเคลียร์ทุกที่อะและนี่คืออะไรประตูมิติไปโลกแฟนตาซีเนี่ยนะฮอตนี่เนี่ยนะได้รับทราบรู้เรื่อง ถ้ามันมาให้ขนาดเนี้ยแล้วก็รับไว้ก็กัน เรียบร้อยเลย ที่เนี่ยมีประตูมิติด้วย และประตูมิติมันมีไดโนเสาร์อะไร <laughs> แค่นึกภาพไดโนเสาร์แฟนตาซีก็นึกว่าแบบ มันต้องเอื้อมันต้องสุดยอดแล้วล่ะ เอาว่าค่อยไปแล้วกันนะในอนาคตประตูสีอะไรวะ สีดำป่ะโอ้สีดำจริงด้วยว่ะมาเข้าบ้านก่อน set home ที่นี่โจโอเคเขาดูทองมาหนึ่งนะมันฟาร์มทองได้ใช่ไหม เราจะได้ไม่ต้องขุดทองสักพักหนึ่งเลยใช่จริงด้วยถ้ามันมีไปประตูต่างมิติงั้นน่ะเนี่ยแค่2 emerald อ่ะได้6ได้ทองได้6อัน1 2 3โจ๊ะเรียบร้อย ขออัญเชิญ ชึบ เชเรียบร้อยก่อนหน้านั้นเลยนะ มีกล่องเก็บของอะไรไหม สัมผัสได้ ขอเก็บของทั้งหมดแล้วก็ไปลุยตัวเปล่าก่อนขอไดโนเสาร์แฟนตาซี มัน warp ได้ไหมคำถาม warp ได้ด้วยว่ะ พระเจ้าเหลือเชื่อเลย warp ได้เฉยเลย ว้าวไม่เคยมาโลกนี้มาก่อนซึ่งที่นี่มันดูแบบ แปลกไปหมดนี่นับเป็นไดโนเสาร์ไหมอะ มิโนทอร์ใช่ ที่โลกใบนี้มีไดโนเสาร์ด้วยพระเจ้าเหลือเชื่อ นั่นตัวอะไรอะ ต้องไปดูใกล้ๆวะ มิโนทอร์นี่ชื่อก็รู้ว่าไดโนเสาร์ชัวร์ ไดโนเสาร์แฟนตาซีอ๋อ ไม่เป็นมิตรชัวร์ไม่เป็นมิตรชัวร์มันวิ่งตามอย่างงี้ไปดีกว่า ข้างหน้าก็ไม่เป็นมิตร ไม่มีไหนที่ไหนเป็นมิตรทั้งนั้นนี่ไงไอตัวนี้ดีนี่ไงตัวฟาร์มทองของเรา ใช่ไหมใช่เดี๋ยวเราค่อยมาฟาร์มเนี่ย mark ไว้เรียบร้อยแล้วโอ้ตรงนี้ที่ฟาร์มทองทั้งนั้นเลยเนี่ยต้องฆ่าตัวนี้ไปครับให้ ABC เรียน แล้วกลายเป็นคลาสฟาร์มทองเราสำรวจประมาณนี้แล้วกันโอเคพาฉันกลับบ้านที ฉันอยากกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวค่อยมาในอนาคตโอเครับทราบอันนี้หมู่บ้านนี้ถูกทิ้งร้างเลยแล้วกันนะ ง่ายๆดี หมู่บ้านนี้ถูกทิ้งร้างเลย ขอรู้เวโตนไปพอเราจะทำกระเป๋าก่อนดีกว่า ทำกระเป๋าเถอะ คิดเลยขอร้องกระเป๋า หากล่องครับทำกระเป๋าเดี๋ยวนี้ บัตรเดี๋ยวนี้ กล่องครับอยู่ไหน นี่ไงกล่องครับมันหาได้ง่ายๆแหละกล่องเก็บของ2กล่อง วางกลาง หนังรวมตรงนี้เป็น2อันได้2กระเป๋าแล้วก็ใย เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวค่อยอัปเกรดแล้วกันนะมีแค่ขั้น copper เดียวอะโอ้เฮ้ยกระเป๋าฟรี แค่เราฆ่าตอนนี้ได้ทุกอย่างเราก็ได้กระเป๋ามาแล้วป่ะขอแค่มันไม่โอ้อันนี้ที่คุณบีเอ็กซ์ไปหนึ่งนะเราจะฆ่ามันวะกระเป๋าฟรีนะ อย่าเพิ่งระเบิด เลง creeper เป็นหลักอยากเอากระเป๋าที่หลังมัน แค่นั้นเลยทีเดียวเท่านั้นก็จบแล้ว โอเคกระเป๋าฟรีไปละแค่นี้แหละ อ่าฮะ อยู่ดีก็ได้กระเป๋าฟรีเฉยเลย เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนอ่ะ มันยิงได้ยังไงโอ้ยโอ้โอ้อะ ถึงว่า เพราะว่า skeleton ไม่น่าจะมีความไวในการตามเราขนาดนั้นน่ะหันกลับไป oh my god ชัดเจนแจ่มแจ้ง mutant จะว่าไปกระเป๋านี้ได้ให้อะไรมาวะเพชร3อัน oh my god นู่นคือไปนู่นกันเลยหลักๆได้เพชรไปตั้ง3อันเนี่ยโย โอ้ จะจี้แข่งแล้วเหรอ เรามีเตียงปะล่ะแต่เรามาลุยเลย ลุยเลยก็ได้นะ เพราะว่า มันให้ของเยอะจริงอะ dungeon นะ ไม่มีอะไรซ่อนใช่ไหมสัมผัสได้ มีกล่องซ่อนด้วยไม่เพิ่งรู้เนี่ย ลงมาตั้งหลาย mod เพิ่งรู้ว่ามีกล่องซ่อนอย่างนี้ด้วย เพิ่งรู้จริง นี่ไง เพิ่งรู้จริง ตั้งแต่เล่นมา หลาย mod มาก เพิ่งรู้ว่ามีอย่างนี้ Oh my god แสดงว่าที่ผ่านมานั้นเรา พลาดสินะ <gasps> มันเกิดมาแล้ว เอ้ย อึชอึช อึช ตีซะ ไอ้กรงนี้ อึชอัปมงคล เราเคลียร์ไวมากๆ speedrun เคลียร์สุดๆ ตรงนี้เคลียร์ปะ ซ้ายขวาเคลียร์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  โอเคเคลียร์ หลักๆมุมนี้ก็เคลียร์หมดแล้ว เฮ้ย ไม่เคลียร์ เห็นใน map ไหมเพิ่งสังเกตใน map มันมีห้องซ่อน ยาลิอาจมาหลอกเรา มันยังมีห้องซ่อนอยู่ หันซ้ายไป ลุมานี่ หันขวาจ้าเอ๋ ไม่ใช่ตรงนี้จ้าเอ๋ นี่ห้องนี้ นี่ไง ดีที่มี map ทำสมุด enchant ได้แล้วมั้งเนี่ย เรามีเพชรแล้วด้วยที่ขุด enchant mending ได้เหมือนกัน emerald ก็แจกฟรี บอกเลยว่าพร้อมมากๆตอนเนี้ย มาขยายกระเป๋าเลยดีกว่า วางตรงกลาง อันนี้ล้อมรอบ แล้วก็นี้อีกอันหนึ่ง เยี่ยม เวล29แล้วว่ะ ขอเวล30ได้ไหมอะนิดเดียวเองอะ30แล้วจบเลย เดี๋ยวไป craft ที่ขุดเลย เดี๋ยวยอมขึ้นบ้านเลย ยิ่งชั้นล่างๆนี่แหละนรก แต่ของดีมันก็เยอะมากๆ โอเค โอ้ my god 30แล้วไป เดี๋ยวตาย 1 2 3 4 สวยมากฟุ้งฟิงสุดๆ อัญเชิญออกมา ปิ้ง โอ้โห ขาดอย่างเดียว รู้ไหมคืออะไร fortune แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ถือว่าขุดไวขุดถึกแล้ว มันจะเพิ่มเลือดให้เราใช่ไหมอันเนี้ย โจ๊ะยาวๆไป อันนี้เพิ่ม stamina เอาเพิ่มเลือดก่อน มีอีกไหมเหมาเลยนะ เหมานะ โอ้โห รู้สึกถึงพลัง ตอนเนี้ย ดูดิ เยี่ยมมากๆ ไอตัวนี้ก่อนเลย อันตรายมากอุ้ยคุณเร็วสุดๆ เยี่ยมไปเลย มาวิ่งเคลียร์ชั้นนี้เหมือนเดิม speedrun โอ้โห เกิดแล้วว่ะ ไม่ทัน ไม่ทัน นี่แน่ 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 ไม่เป็นไร เคลียร์ หลังๆเพิ่มให้ Ender Pearl เยอะแล้วนะ เริ่มไม่งกแล้ว เริ่มไม่งกแล้ว โอเค ถึงเวลาลงชั้นต่อไปละ รัวๆ speedrun ไม่สนใจ โอ้โห ไม่สนใจไม่ได้แล้วว่ะ เยี่ยละ โอเค ให้มาสู้กันเองก่อน เยี่ยม Wither เก็บที Wither เก็บเยี่ยม เยี่ยม Wither เท่มากๆ นายเท่ที่สุดเลย Wither เหรอนั่นก็หมายความว่า มีกรง spawn Wither ไหม ถ้ามีกรง Wither งี้ มันก็หมายความว่า ฐาน infinity นี่ Wither อันนี้ถ้ำนรกแล้วท้ายสุดแล้วจริง จุบมี soul sand ให้ฟรีว่ะ เราควรไปนรกขุด soul sand เองดีกว่าตรงนี้ช่างมัน obsidian ตัดขุดไปได้เอา obsidian ขุดที่นี่ไปด้วย มา ยาวๆไป ห้องนี้สว่างใช่ไหม เฮ้ยอะไรอะตัวอะไรอะอ๋อไอตัวนี้เฉย หูกล่องเยอะจังอะ ว้าวโอ้เกิดได้ไง ปักไปไม่ทันแล้วนะตายซะ ยืบเรียบร้อยเคลียร์บางทีก็คิดว่าเมื่อไหร่จะหมดเพราะมันลงมาเยอะมาก ลงมานานมากด้วย โอ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ เอ้ย ตายให้หมดซะ เฮ้ยอันนี้อย่าบอกนะว่าเป็นที่ที่เราตามหาเหมือนกันน่ะคือถ้ำใช่ไหมไม่น่าใช่หรอกใช่จริงด้วยเจอเฉยเลยอยู่ดีก็มาแกะสลัก <laughs> ทำไมดวงมันแบบดวงดีเหมือนกันนั่นเราเนี่ย โอเคอ้าวถูกเลยทีเดียวได้เลยติ๊กทีเดียวได้เลยโอเคอันนี้ติ๊กมั่วเหมือนเดิมอ๋อนี่คือ AR ได้แล้วก็นี่ได้เลยง่ายมาก เริ่มเซียนแล้วว่ะ อันนี้มั่วๆไปไวมากอะเราเซียนสุดๆอะ <laughs> ผ่านอันแรกมาคือแบบง่ายมากเลยมารวมโอ้รับทราบรับทราบ เข้าใจทุกอย่างแล้วได้มา2อันแล้วล่าสุดต้องขุดทะลุใช่ไหมมันเหมือนจะเกิดตรงเนี้ยเราต้องขุดทะลุไปใช่ไหม นี่ไงจริงด้วยว่ะ my god <laughs> ยังไม่หมดอีกเหรอ บางทีก็ขอให้หมดวิ่งยาวแล้วไม่สนใจแล้ว โอ้ creeper วิ่งยาวไม่ได้แล้วรอบเนี้ยอุชา โช เช่เรียบร้อย ไปวิ่งยาวต่อ อย่ามาสนใจ อย่าสนใจอะไรทั้งนั้นปักทอดพอ วิ่งปักทอดมาไปสู้ แอปเปิลทองไปไหนอะโอ้แอปเปิลทองเผลอเก็บในกระเป๋าไปแล้วเอาไหม เราสู้ได้เราสู้ได้ไม่ยากไม่ยาก ตายให้หมด เคลียร์อีก2ตัวอีก1ตัวเรียบร้อยหมดยัง ทางตันแล้วว่ะ หมดที่เถอะ ขอร้อง เอ้ย มันลุยมานานมากอะแต่ไม่หมดมันก็ให้ของดีอะแค่นั้นเองอะ อยากกินแล้วว่ะไม่รู้ว่าคืออะไรหรอกกินเล่นก่อนแล้วกันมากินไปเลย3อันเนี้ย โอ้ โอ้ หมดสักที ไม่ไหวแล้ว มันเลย คือเราลงมานานมากที่เนี่ย ลงจนของอู้ฟู่ไม่รู้จะอู้ฟู่ยังไงแล้ว เออชาเรียบร้อยอึช เอ้ยไม่มีการกันทั้งนั้นหรอกหมดแรงแล้ว ปุ๊บไป ของแท้ ชัวร์ป้าบ หมดจริง หลังจากนี้นะ เอาแค่ขุดแค่ถ่านละ เราเอาถ่านพอ redstone เดี๋ยวค่อยขุดหาทีหลังก็ได้ ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะ เดี๋ยวเราขุด redstone ไปด้วยแล้วกัน obsidian redstone ถ่าน แค่นี้พอ อีกนิดเดียว obsidian 63 อันแล้ว อีกแค่อันเดียว เช็ค โอเคจบ obsidian เช็ค เหลือ coal กับ redstone ซึ่งหาตามทางได้ เนี่ยเดินเดินไปเดี๋ยวก็เจอ ขุดหมดแล้วอะ ถ่านอะได้เยอะกว่านี้แต่ขุดแค่24ทั้ง3อันเนี้ยขุดแค่64แต่อันเนี้ยมีแค่ redstone ที่มีแค่นี้จริงๆหาละ มี 3-4 บล็อกเท่านั้น สรุปก็คือกับ YG พอกันที dungeon นี้ลงมานานมาก เบื่อแล้ว อยากเห็นแสงสว่างอะลงมานานมากอะ ได้ของมาอู้ฟู่ไม่รู้จะอู้ฟู่ยังไงเลยเนี่ย โอ้โห เยอะมากๆอะดังเวลอะไรด้วยเนี่ย มาแล้วโลกใบนี้ ออกสู่บ้านของเรา เราอยู่ตรงนี้ บ้านของเราไปแถบนู้น แถบนู้น โอเคเยี่ยม ไปเลย ตรงไปเลย เนี่ย ยังมีตรงนี้อีก ยังไม่ได้เคลียร์ โอเค เราทำของแยกกล่องดีกว่า กล่องแยกของสิ เราต้องทำกล่องแยกของก่อน นั่ง craft เลย craft กล่องทันที ไม่งั้นทำอะไรต่อไม่ได้เลย เนี่ย ต้องเอาพวกนี้มา พวกนี้ควอตโอ้โห เราต้องไปลงนรกนี่ว่า โอเค แต่เราต้องลงนรกแล้วก็ไปทำกล่องแยกของ เพราะว่าหลังจากเนี้ย คือถ้าไม่ทำเนี่ย งง อ๋อ นี่ glowstone ด้วย รับทราบเข้าใจทุกอย่างแล้ว